วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาแจ่มสูงฟ้านะครับ เสาไฟ แบบ ญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีพระราหูองค์ใหญ่นะครับ นี่ เป็นไง
หวานกรอบมาก
FAST TNK วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาแจ่มสูงฟ้า วันนี้ผมมาลุย ธรรมชาติดื่มด่ำความเป็นญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ผม มีหมาย2ที่นะครับ ที่วัดนี้แล้วก็ จะไปที่เขาเรียกว่าเมเปิ้ลซึ่ง สถานที่ที่ผมจะไป2หมายนี้ก็ จะมีความเป็น ญี่ปุ่น อาคิคุอโนเมะมากเลยนะครับ ดูจาก เสาไฟ แบบ ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7:06 น.นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่นกัน ญี่ปุ่นผสมไทยด้วยนะ ไม่ใช่ญี่ปุ่นปกติ นี่ก็จะมี พระพิฆเนศนะครับ ก็ขอไปไหว้พระพิฆเนศสักครู่นะครับ นะครับ หลังจากที่เราไหว้พิฆเนศเสร็จแล้ว เราก็ไปเดินต่อ ตรงนี้นะครับก็จะมีพระราหูองค์ใหญ่นะนี่ ใหญ่มาก และตรงนี้นะครับก็จะมีพญานาคพ่นน้ำนะครับเกือบพูดว่าพ่นไฟละนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นพญานาคพ่นน้ำนะครับ ใหญ่มากครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหลวงปู่ทวดแล้วนะครับผม องค์ใหญ่มาก ดู สวยมากครับทุกคน และยังมีเด็ดกว่านั้นก็คือกระจกนะครับ เอาไว้เดิน ชมวิว นะครับ ไปเดินชมวิว นี่ ข้างล่างก็ สูงมากครับ ตรงนั้นเขาก็กำลังสร้างนะครับคำว่ารวย เขาน่าจะทำให้คนเดินไปเหยียบนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังสร้างไม่เสร็จ รอสร้างเสร็จเดี๋ยวผมค่อยมาใหม่นะครับ ดูสวยมากครับทุกคน วิวกาญจนบุรี ท่ามะกาครับ นี่ครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ สวยมากครับ แสงจ้าจังเลย นี่ครับหลวงปู่ทวด และนี่ก็เป็น แดนที่สูงที่สุดในอำเภอท่ามะกานะครับ นี่นะครับทุกคน ตรงข้างหลังเราตรงนี้ก็จะเป็นพระนอนนะครับ ที่อยู่ส่วนด้านหลังของวัดนี่นะครับ ก็จะพระนอนองค์ใหญ่มากนะครับ ทุกคน นี่นะครับเมเปิลการ์เด้น ตอนนี้เราอยู่ที่สวน ดอกไม้ทุ่ง ดูมีแต่ ดอกไม้ที่สวยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ รถโคตรสวยครับ รถผมเองครับ วันนี้ผมก็จะไปส่งดอกไม้นะครับ ไปส่งที่ตลาด นครปฐมนะครับ นี่มาการเลยนะเนี่ย เพื่อมาส่งดอกไม้ ใครสนใจดอกไม้ก็ ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปจุดที่ คนสามารถขึ้นไปได้ และสามารถมองลงมาได้สวยงาม สุดยอด ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่จุดที่สูงพอสมควรครับ ที่คนสามารถขึ้นได้ และ ทุกคนดู ข้างล่างโคตรสวย เป็นไง
หวานเหมือนลำไย
หวาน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 กรอบมาก
แบบเก๋ไก๋อะ
หวานเหมือนลำไยทุกลูกเลยจ้า
ក៏ជាមនុស្សមិនក្រមិនថាបើយ៉ាងណាមិនកើយកត្រមើលចាស់ទុកជីថាអោយជឿតាមទឿន។